สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 คริสตศักราช 2023 ครับผม ใกล้แล้วครับ ใกล้จะถึงวันแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ 14 กุมภาของทุกปีครับ มอบความรักให้กับทุกคนทุกท่านนะครับผม บ้านผมที่จังหวัดศรีสะเกษผมทราบมาว่านะครับผมไม่ได้โฆษณาจังหวัดตัวเองนะครับ แต่ว่าเขากำลังจะจัดงาน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์ให้หอมไม่ได้ให้หอมแก้มนะครับ ให้หอมแดงนะครับผม เพราะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีหอมแดงที่ขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อมากนะครับ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรารู้จักดีครับ จังหวัดศรีสะเกษหอมแดง หอมกระเทียมดีต้องจังหวัดศรีสะเกษเท่านั้นนะครับผม วาเลนไทน์ให้หอม งานหอมแดงจังหวัดศรีสะเกษเล่าสู่กันฟังอ่ะเราก็มาเล่าเรื่องของการออกกำลังกายของเราครับผม เล่นลูกกลิ้งเป็นประจำในแต่ละวัน หลังจากทำกิจธุระของเราเสร็จเรียบร้อย เข้าห้องน้ำห้องท่า ล้างหน้าแปรงฟัน ดื่มกาแฟดำร้อนๆนะครับ เพื่อให้ระบบเผาผลาญเราเผาผลาญได้ดีนะครับผม แล้วก็มาออกกำลังกายในแต่ละวันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเราทำได้เป็นประจำ ออกกำลังกายไม่ว่าจะออกกำลังกายท่วงท่าใดก็แล้วแต่นะครับ ล้วนดีต่อสุขภาพ ได้เหงื่อ ได้พลังงาน ได้สุขภาพที่ดีนะครับทำเป็นประจำครับ ลูกกลิ้งท่ายืนครับ รู้สึกเหนื่อย หยุดพักทันที หายเหนื่อย แล้วก็ไปต่อยกต่อไปครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ